สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมวันนี้ บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟัง จากหัวข้อข่าว ชาวบ้านมาแก้บนไอ้ไข่หลังได้โชคถูกหวยไม่ลืมเลขเด็ดงวด 16 เมษายน 64 จากข่าววันนี้นะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า วันนี้ตรงกับวันหยุดเทศกาลสงกรานต์บริเวณที่วัดศรีทรงธรรมบ้านหนองกล้าหมู่ที่ 6 ตำบลดอนหายโศก อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี ทางวัดได้ ให้ชาวบ้านที่มาสรงน้ำไอ้ไข่และพระพุทธรูป เพื่อมาขอโชคลาภขอพร ขอความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัว บางคนยังทราบว่างวดที่ผ่านมามีการย้ายรูปปั้นเหมือนไอ้ไข่รุ่นบันดาลทรัพย์มาไว้ที่ศาลาหลังใหม่ จนมีคนโชคดีเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ภายในศาลาหลังใหม่ไอ้ไข่ได้มีชาวบ้านเดินทางมากราบไหว้ขอพรอย่างไม่ขาดสายจากนั้นก็ให้พระอาจารย์มหานนทพรผูกแขนให้เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ โดยคนที่โชคดี ครั้งที่ผ่านมาได้นำประทัดจำนวน 10,000 นัดมาจุดถวายไอ้ไข่ สำหรับคนชอบตัวเลขไม่พลาดส่องเลขเด็ดหางประทัด สำหรับผู้ที่มาจุดในงวดนี้เลขหางประทัดที่ได้คือ 25 และ 422 ขณะที่สาวดวงดีได้จุดธูปต่อหน้าไอ้ไข่เป็นธูปเสี่ยงโชคได้เลข ตัวเลข 155 เพื่อเตรียมนำไปลุ้นโชคต่อไป สำหรับรอบนี้นะครับ ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ โดยมีคาชาบูคาไอ้ไข่ตาไข่นะครับ ไว้ที่บริเวณ ด้านหลังไอ้ไข่นะครับ ที่เกี่ยวข้อง หากพี่น้องท่านใดนะครับ ชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟัง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆต่อไป ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ